คุณว่าเพื่อนเที่ยวไว้ใจได้ไหม คนที่ไม่รู้จักกันจะสามารถพึ่งพากัน ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า ตามหาเพื่อนร่วมทริปนอนกางเต็นท์ชิลๆรับลมหนาวสองตำแหน่งค่ะ ขอเป็นผู้หญิงนะคะ กางเต็นท์พร้อมออกทริป
ก็หกล้มไม่เป็นไร มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง จับมือเคียงข้างไม่ห่าง แค่นี้ก็พอชีวิตก็มีครบแล้วทุกอย่าง ทำทุกวันที่มีงดงามด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้นคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลก
ฮัลโหล ฮัลโหลจีน
ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ตรงศาลาแดงแล้วนะ พวกเธออยู่ที่ไหนกันอะ
เรารออยู่ข้างหน้าจุดกางเต็นท์แล้วนะ เธอเดินมาได้เลย
ไม่เอาอ่ะออกมารับเลยดิคนมันเยอะ เธอคนที่ใช่ใส่เสื้อสีน้ำตาลหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ใช่นี่ไงเรา
เดินมารับหน่อยนะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดินออกไปรับ
ใช่ใช่ เออจริงเราเคยไปมาสวยมากเลย
ฮัลโหลหนิง อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ไง
ฮัลโหล นี่ได้ ไง อากาศดีมากเลยเนาะ
เออใช่ใช่ใช่
เฮ้ยแก นี่เป็นครั้งแรกของเราเลยนะเว้ยที่เราได้มาเที่ยวแบบเนี้ยไว้ครั้งหน้าพวกเรามาเที่ยวด้วยกันอีก3 คนดีปะ
ได้ดิแต่ว่าต้องเปลี่ยนจากคนที่ไม่รู้จักกันอะมาเป็นคนที่รู้จักกันแล้วนะ
เราไปกางเต็นท์ทางนู้นดีปะ
พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันต่อเนี่ย
งั้นเอางี้ เราไปเที่ยวน้ำตกบนภูเขากันดีปะ ดีปะ
ดีนะ แต่เราต้องเดินกันไปใช่ไหม
3 กิโลอ่ะ ไหวปะ
นี้เราก็พกเสบียงไปดิ
พูดถึงเสบียงเราพกนี่มา
เฮ้ย เอามาด้วยเหรอ
แน่นอนบรรยากาศแบบนี้ขาดได้ไง
แต่ เรากินไม่เป็นอ่ะ
นี่ลองกินดูกินแล้วติดใจนะ
ลองดูก็ได้
มา ชนกันหน่อยดิ
ชน
อี โคตรขมเลยอ่ะ
เออ กินไปเรื่อยๆถึงก็หวานน่ะ จริงเหรอ
เออลองดู
โอเค
หมดเลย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 กินเร็วดิหมดเลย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 
อีกนิดเดียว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 
เอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไปดิใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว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 
อีกนิดนึง
เอ้ย
หมดแล้ว หลับไป
แล้วอ่ะ แล้วไงว่าไงอ่ะ
เออเราหมดกระป๋องนี้เราก็ไปนอนแล้วกัน
โอเค ปักแบบ
เออเออไว้นี่แหละ นอนนะเลย
ไงหลับสบายดีไหม
หนิง แกเอาจีนไปไว้ที่ไหน แกทำอะไรจีน
คนที่เพิ่งรู้จักกันเป็นห่วงกันได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะเป็นคนแบบนี้อ่ะ
แกอย่ามาทำรู้จักฉันดีหน่อยเลย
อีพลอย
พี่คะ พี่ช่วยหนูด้วย มีคนจะฆ่าหนู พี่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ พี่ต้องการอะไรอ่ะ
แกไม่ต้องรู้หรอก
หนูมีเงินนะ หนูขอพ่อหนูได้ พี่รอแป๊บนึง
ฉันไม่ต้องการอะไรจากแก แกกำลังหานี่อยู่สินะ
แกเอาไปทำไมอ่ะ
งงละสิมาอยู่ที่ฉัน
แกเอาไปได้ไงอ่ะ เอามาเดี๋ยวนี้นะ
ฉันไม่ให้แกหรอก ต้องตาย มึงต้องตาย มีกูไม่พ้นหรอกนะ มีกูไม่พ้นหรอก
คุณเคยคิดไหม ว่าเพื่อนร่วมทริปของคุณจะเป็นคนแบบไหน จะเป็นคนดีมีน้ำใจ หรือแท้ที่จริงแล้ว มีสิ่งที่พวกเขาต้องการมากกว่านั้น คุณสนใจมาเป็นหนึ่งในคอลเลกชันของเราไหมล่ะ <laughs>